โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคในการผ่านด่านฝึกฝนนะครับในส่วนของด่านการฝึกร่อนนะครับหรือว่าด่านที่มันต้องใช้ jet board นะครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งก็คือด่านฝึกฝนการบินนะครับซึ่งคลิปนี้นั้นเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการเล่นให้ทั้ง2ด่านเลยนะครับก็น่าจะพอช่วยเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับผม
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับซับกระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
โอเค เรามาเริ่มที่ด่านการฝึกร่อนกันก่อนนะครับผมด่านนี้เนี่ยกติกาการเล่นก็คือเราจะต้องเก็บลูกบอลสีแดงนะครับเพื่อให้ได้คะแนนพิเศษเนาะแล้วก็มันจะมีแป้นสีฟ้านะครับเป็นแป้นที่เอาไว้เร่งความเร็วนะครับแล้วก็เราต้องเข้าเส้นชัยให้ทันเวลาที่มันกำหนดนะครับผมเราถึงจะได้คะแนนเต็มเนาะแล้วทีนี้นะครับผมเทคนิคที่เราจะใช้ในการเล่นด่านนี้เนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับจะดีมากๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเมอร์ริวนะครับแล้วก็ปลุกพลังได้ถึง 4,000 แต้มเนาะซึ่งเมอร์ริวเนี่ยพอปลุกพลังได้ถึง 4,000 แต้มนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเปิดใช้ด้วยนะครับพอเราเปิดใช้เสร็จแล้วนะครับเวลาที่เราเดินบนน้ำเนาะมันก็จะมีน้ำแข็งแบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะสามารถเดินบนน้ำได้นั่นเองเวลาที่เราเล่น jet board เนาะหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาก็คือเราจะพุ่งชนขอบกำแพงนะครับแล้วทำให้เราตกจากบอร์ดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถของเมอร์ริวตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับเวลาที่เราตกจาก jet board เนาะมันสามารถทำให้เราวิ่งเข้าเส้นชัยได้ทันเวลานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะวันนี้ที่ผมจะมาลงเนี่ยผมจะมาลงที่การฝึกร่อนของเหมืองคลาวนะครับผมอันนี้มันก็จะได้100ถึง400คะแนนเนาะพอเราเข้ามาเนี่ยคือมันก็จะมีน้ำแข็งให้แบบนี้เลยเนาะเราก็ขับไปนะครับแล้วก็ค่อยๆขับนะครับวิธีการเล่นก็คือเราอย่าไปเข้าสีฟ้านะครับผมคือตรงแท่นสีฟ้าเวลาที่เราไปเข้าเนี่ยมันจะพุ่งไปเร็วมากๆเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้เราควบคุมไม่ได้เนาะแล้วก็ควบคุมยากแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะพุ่งแบบชนกำแพงอะไรแบบเนี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรายังเก็บไม่ครบอะไรอย่างนี้เราก็แบบไม่จำเป็นต้องไปเหยียบแท่นสีฟ้านะครับแล้วก็พอเรามีน้ำแข็งของเมอร์ริวเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยนะครับผมทำให้เราควบคุมอันนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคผมลงแล้วดีกว่านะครับอันนี้ผมเก็บ4ลูกแล้วก็เวลาจะหมดแล้วผมก็เข้าเส้นชัยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ก็ได้เต็ม400คะแนนเลยนะครับผมโอเคทีนี้เราก็มาดูเทคนิคในการเล่นฝึกฝนการบินกันบ้างนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมนะอย่างแรกเลยนะครับผมก็คืออาวุธของเซโร่นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้ามีก็จะดีมากนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคือเหตุผลที่ผมแนะนำเป็นอาวุธของเซโร่เนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้อาวุธของเซโร่แล้วก็กด dash เนาะมันจะสามารถ dash ได้หลายครั้งนะครับการ dash นี้เนี่ยมันก็เอาไว้ป้องกันเนาะเวลาที่เราบินพลาดนะครับผมเราจะตกอะไรเงี้ยเราอยากจะกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเรา dash ได้หลายรอบมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยมากกว่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าเป็น Relic Jetpack เนาะแล้วก็ นอกจาก jetpack แล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องมีเลยนะครับก็คือแขนกลนะครับไอแขนกลนี่แหละนะครับผมจะมีส่วนช่วยในการทำเทคนิคนี้เยอะมากๆนะครับผมโอเคพอเราเตรียมแขนกลเสร็จแล้วนะครับเตรียมอาวุธของเซโร่เสร็จแล้วนะเราก็มาลองเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะทดสอบให้ดูในฝึกฝนการบินของคลาวนะครับผมก็คือตรงนี้เลยเนาะโอเคพอเริ่มมานะครับเราก็จะกด jetpack นะในการบินขึ้นไปนะครับบินขึ้นมาให้สุดเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไปแล้วก็พุ่งนะครับพยายามอยู่บนข้างบนไว้นะครับผมพอเป็นแบบนี้กดกระโดดนะครับถ้าเราพลาดแบบนี้เราสามารถใช้แขนกลนะครับในการดึงนี่นะครับเพื่อเก็บได้นะครับนี่อันนี้หลายๆคนไม่ค่อยรู้เนาะว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับพอมันอยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็แดดเอานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระโดดด้วยนะครับผม กดกระโดดด้วยนะครับมันจะได้แบบบินได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่นะครับพอมาแบบนี้ปุ๊บนี่ผมตกเนี่ยคือผมพลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าผมก็จะใช้แขนกลในการดึงเอานะครับ เราก็จะดึงเพื่อเก็บนะครับเรียบร้อยครับผมแค่นี้เลยนะครับคือง่ายๆเนาะก็เก็บได้ครบ6ลูกแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมก็ได้มาทั้งหมด400แต้มเต็มนะครับแค่เก็บลูกแก้วสีแดงเนี่ยให้ครบตามที่เขากำหนดก็พอนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเทคนิคในการเล่นโหมดฝึกฝนการบินเนาะทั้งในส่วนของ jetboard และก็การบินโดยใช้ jetpack นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำเทคนิคนี้เนี่ยไปลองปรับใช้กันดูได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีเทคนิคอะไรมาให้ดูอีกเดี๋ยวก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ